สวัสดีเช้าวันที่ 19 วันนี้วันที่ 19 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดติดตามนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะ นี่เราก็เช้ามาเราก็ ตรวจเช็คน้ำมันเครื่องครับผม เช็คน้ำมันเครื่องแล้วก็เดินวนรอบรถว่า มีตรงไหนเสียหรือเปล่าตรงไหนยางรั่วหรือเปล่าประมาณนี้ครับผม ก่อนจะ ทำงาน พอดีน้ำมันเครื่องขาดฮีโน่นี่ ข้อเสียอย่างหนึ่งคือ น้ำมันเครื่องชอบขาดนะครับไอระบายมันออกเยอะ ไอระบายมันออกเยอะมากแล้วก็ เราต้องหมั่นดูน้ำมันเครื่องครับ ว่ามันจะขาด แบบหมดเลยก็มีนะ ถ้าไม่ดูบางคนว่ารถใหม่รถใหม่อย่างเงี้ย รถใหม่ก็ขาดครับผม ไม่รู้ว่าเขาทำมายังไงนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า จะขาด แป๊บเดียวขาดนะก็ใช้เวลาประมาณหนึ่ง แต่เราก็มาต้องหมั่นตรวจเช็คดูครับ เดี๋ยวเรา ไปดูอีกว่ามันถึงขีด บนหรือยัง ถ้ายังไม่ถึงเราก็เติมเข้าไปอีก ค่อยๆเติมทีละนิดนะครับถ้าเติมมากแล้วมันเกินเรา จะลำบาก ตรงนี้ครับทุกคนเห็นไหม ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่านะ เนี่ยพอดีมันจะถึงละ น่าจะถึงแล้วแหละแต่น้ำมันยังลงไม่หมดแล้วก็โอเคพอ เนี่ย นี่มีขีดแรกแล้วก็ตุ่มที่สอง เห็นไหมครับ เราเติมไม่ถึงตุ่มที่สอง อย่าเกินน้ำอย่าเกินขาดไว้ดีกว่าเกิน หลังจากที่เรา เช็คน้ำมันเครื่องนะครับเติมน้ำมันเครื่องไปแล้วเราก็ จะ ดูรอบเครื่อง ว่ามีตรงไหน รั่วซึมตรงไหนแตก ผิดปกติหรือเปล่านะครับ ฮีโน่ นี่ เคยเจอนะครับ ท่ออินเตอร์แตกมันไม่เตือนนะทุกคน มันไม่เหมือนรถกระบะนะ กระบะถ้าท่ออินเตอร์รั่วท่ออินเตอร์แตกนี่ก็ มันจะขึ้นรูปประแจหรือว่าไฟโชว์อะไรสักอย่าง แต่นี่ไม่มีนะ เราจะรู้สึกแบบ รถเรามันจะ ฟู่ฟู่อะครับฟู่ฟู่ รถเหมือนรถออโต้อะ เวลาเราเหยียบคันเร่งไปมันจะฟู่เงี้ยประมาณเนี้ย นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะหรือว่ามันแตก แต่รูบนไม่แน่ใจนะว่าเคยแตกข้างล่างแต่ไฟไม่เตือน นี่ฮะ ตัวล่างเลยเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหม ตัวท่อยาวๆเนี่ยครับ เป็นตัวล่างหรือเปล่าถ้าตัวบนน่าจะเตือนนะ ถ้าตัวบนตัวเนี้ย ตัวบนตัวนี้นะถ้ามันแตกก็น่าจะเตือนนะแต่ตัวล่างแตกทำไมมันไม่เตือน ผมไม่เข้าใจนะ พอรถ อีกคันหนึ่งเขาแตก เจอกับตัวเลยนะ มันไม่เตือนนะไฟไม่มีไฟเตือนโชว์หน้าปัดเลยนะ เนี่ย มันจะทำให้รถเราเหยียบไม่ออกแล้วก็ กินน้ำมันน้ำมันเราจะหายนะครับ อันนี้จะเป็น เทอร์โบ สเต็ปเทอร์โบ แล้วก็ ตรวจดูท่อน้ำ มีตัวไหนซึมรั่วหรือเปล่า ของผมจะมี ยางฝาครอบ มันสึกนะครับ มันหมดอายุแล้วแหละนี่ ผมแจ้งเปลี่ยนไปแล้วแต่ ยังไม่ได้คิว เห็นไหม ยางฝาครอบวาล์ว รั่วแล้วก็ เดินดูว่า สายพานหน้าเครื่องพัดลมหน้าเครื่อง มีตรงไหนที่แบบ มันรั่วซึมหรือเปล่า เหมือนกรอง โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ช่องสิบล้อโม่ซิ่ง ตอนนี้ผู้ติดตามก็100แล้ว โอ้100นี่ผมก็ดีใจมากนะครับ ฝากสนับสนุน ด้วยนะครับผม มือใหม่ ช่วงนี้จะพยายามลงคลิปให้ ได้มากที่สุดนะครับผม ลงไปเรื่อยๆแหละ ส่วนมากถ้างานเยอะๆ มันก็ไม่มีเวลาถ่ายครับผม เพราะ ทั้งขับทั้งถ่ายมันก็ลำบากเลยครับ ต้องถือนู่นถือนี่ ถ้างานเยอะๆมันไม่ทัน โอเคครับผม เราเสร็จแล้วก็ เช็คน้ำเช็คอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ เอาหัวลง ก็ปลดสลักตัวนี้นะครับ ปุ๊บ ก็ปุ๊บ หัวก็จะไหลลงปุ๊บ ปึ๊บ นี่ ก็ล็อก เรียบร้อย เรียบร้อยครับ